เราไม่มีวันรู้เลยว่าอะไรจะเปลี่ยนไปตอนไหน แต่เรารู้เสมอว่าทุกอย่างย่อมเปลี่ยนแปลงไป แต่ทำไมเมื่อมีบางสิ่งเปลี่ยนไป แล้วเรายอมรับกับสิ่งนั้นไม่ได้ อาจเป็นเพราะความเคยชิน ชินกับสิ่งเดิมๆ กับเรื่องราวเดิมๆ การเปลี่ยนแปลงที่มีผลกับชีวิตเราโดยตรง บางครั้งอาจยอมรับได้ยาก ไม่ว่ามันจะเป็นผลดีหรือร้าย แต่มันคือจุดเปลี่ยนที่เราต้องยอมรับ อาจต้องทำใจ อาจต้องให้เวลา อาจต้องมองหามุมดีๆ จุดเปลี่ยนเหมือนภาคบังคับของชีวิต ที่เราต้องเดินไปในทิศทางใหม่ เหมือนโลกใบนี้ ส่งคำยืนยันให้เรารู้ว่า ถึงเวลาแล้วที่ต้องทำความเข้าใจ ความจริงของชีวิตที่ไม่มีอะไรยั่งยืน ทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะอยากให้เป็นไปหรือไม่ก็ตาม สิ่งที่เราจะทำได้ คือการเยียวยาตัวเอง จัดการความรู้สึกในจิตใจ ยอมรับความเปลี่ยนไปในทุกสิ่ง เมื่อพบเจอทุกข์ก็จงรู้จักมันให้ชัดเจน เมื่อพบเจอสุข ก็จงยิ้มรับอย่างอบอุ่นใจ อยู่กับวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะวันนี้มีแค่วันเดียว ยอมรับกับทุกสิ่งให้ได้ แล้วก้าวเดินต่อไปด้วยความเข้าใจ กับจุดเปลี่ยนของชีวิตณปัจจุบัน